สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกทุกท่านก่อนเลยนะครับว่า คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปเรื่องเล่าเหมือนคลิปก่อนๆที่ผมทำมา แต่เผอิญว่าผมได้ไปเจอสุภาษิตหนึ่ง น่าจะเข้ากับช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี สุภาษิตนั้นมีคำกล่าวเอาไว้ว่า ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มี ความสุขที่เราต้องการนั้น ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือคำสรรเสริญเยินยอจากคนรอบข้าง แต่อยู่ที่ความพอใจ ที่มีต่อชีวิตของเราเองต่างหาก นั่นก็คือ ถ้าเรามีความสันโดษ มีความพอใจในสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราเป็น เราย่อมมีความสุขได้เสมอ แม้แต่ในสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองขณะนี้ ก็ไม่วิตกกังวล คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่เศรษฐกิจนั้นมีขึ้นมีลง แต่เราเองต้องรู้จักใช้จ่าย อย่าใช้มากเกินตัว ปัญหาทุกอย่างมีไว้ให้แก้ ให้ใช้ปัญญา แก้ไขปัญหา หากคิดได้เช่นนี้ ใจเรานั้นจะไม่หวั่นไหว จะมีความพอใจในตนเอง ทุกวันนี้เรามีความทุกข์ ก็เพราะว่าเรานั้นเองไม่รู้จักพอ จึงต้องทุกข์ใจอยู่ร่ำไป หากเราได้เจริญสมาธิภาวนา หยุดการแสวงหาสิ่งภายนอกชั่วคราว พยายามสงวนเวลาที่เรามีอยู่ในขณะนี้ มุ่งแสวงหาความสุข ด้วยการทำใจให้หยุดนิ่ง เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข มากกว่าที่เคยเป็นมาก่อน จะดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย และมีชัยชนะตลอดกาล ดังนั้น หลักง่ายๆก็คือ รู้จักกิน รู้จักใช้ ในสภาวะปัจจุบันนี้ เงินหายาก งานก็หายาก มันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลก แต่เราต้องดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความไม่ประมาท สุดท้ายนี้ใครฟังคลิปนี้อยู่ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้ ผมรบกวนทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า ผมทำคลิปมาแนวนี้ จะยังดีกับทุกท่านอยู่ไหม จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอยู่ไหม ผมจะได้ทำคลิปแนวนี้อีกต่อไป สวัสดีครับ